สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox นั่นเองนะครับในที่ชื่อว่า ฮาร์เบอร์ ฮาวานะครับ เราไปเข้าไปกันเลย ตอนนี้ผมเป็นทีมสีฟ้านะครับ สีแดงมันเต็ม ตอนนี้ขับเรือไม่ได้อีกแล้วครับ ดูเหมือนว่า Roblox มันจะน่าจะอัปเดตไปนะครับ เพราะว่าตอนเราออกเนี่ยมันเปลี่ยนไป ตอนนี้ตัวผมจะไม่ใช่ตัวเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันหายไปทำการซื้อเครื่องบินมา ทำการซื้อเครื่องบินทิ้งระเบิดมาหนึ่งลำนะครับ ผมซื้อไปตั้งนานแล้ว แต่มันต้องใช้ ตาย โอ้โห reset เดี๋ยวยังไม่ reset นะครับ เครื่องบินทิ้งระเบิด ช่วยด้วยจมแล้ว ตาย สีฟ้าแล้วครับเฮ้ยเรือรบสีฟ้านี่เป็นเรือที่เอาเครื่องบินมาได้นะครับ ก็ขับเรือไม่ได้เหมือนกันโอ้โหทำไมวันนี้ผมงงจังวะ จะตายแล้วช่วยด้วย โอ้ เรืออะไรขับไม่ดีจังเลยครับ ช่วยด้วยจม ตายแล้ว โอ้ no oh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  no เรากำลังซื้อเครื่องบินมา ลงร่ม และเครื่องบินทิ้งระเบิด จง โอ้ มา อ้าวต้องรอเพื่อนนะครับโอ้โหเพื่อนให้ช่วยเร็วๆหน่อยนะ เย้เครื่องบินทิ้งระเบิด เฮินเครื่อง เป็นบ้าตอนร้อน วันหนึ่งเรียกว่าสอง เครื่องบินทิ้งระเบิดไอ้ออกปฏิบัติการแล้ว นี่เราเจอ เรือรบของศัตรูเรือไม่ใช่สิ เรือบรรทุกเครื่องบินของศัตรู ทำการยิงไม่ทันลงไป ไปเลย มีสุดธรรมดาก่อน ทำการเข้าไปใกล้มันยิงไม่ทัน เครื่องบิน วันหนึ่งได้มาสองเครื่องบินทิ้งระเบิดโดนยิงไปแล้วหนึ่งนัดสองนัดสามนัดสี่นัด เลือด ของพลังอยู่ที่ 7% ตอนนี้เหลือศูนย์ คนขับจะตายลงไปแล้ว อยู่ที่ฐานทัพ สีฟ้า เต็มตัว เอาไปเต็มการ ได้ ไปเลย ฮะ ที่จริงมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมเสียตังค์ไปเลยผมเสีย Robux ไป ทำการ ก็คือมีหมวกหนึ่งชนิด เจ๊ไม่พอต้องเสีย Robux ไม่ใช้ ทำการ แล้วก็บินทิ้งระเบิด ทะยานสู่ท้องฟ้าได้ ทะยานสู่ท้องฟ้าได้ เดินเดิน เดินไปเรื่อยๆตามท้องฟ้า วันนี้ก็สูงวันนี้เราเข้าฐานทัพแล้วใกล้ถึงฐานทัพเต็มตัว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  ไม่เลี้ยวซ้ายก่อนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปหาฐานทัพตัวเอง อันนี้ท้องของเรา แล้วเราก็เหลือเยอะมากเพราะว่านี่คืออันที่ผม เสีย Robux ไป